กล่าวสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้ครับพอดีทานข้าวอยู่ครับ เนี่ย ซุปบะหมี่ครับ ตำบักแตงตำบักหุ่งทอดเนื้อ ไข่มากับ ทอดไก่นะครับ ก็อันนี้ให้แนวทางฮานอยโทษดีนะครับ แขกเยอะมากข้าวเช้าด้วยครับ หน่อยวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี พูดไว้ก่อนนะ สามครับ สามศูนย์ สามแปด แปดศูนย์ แล้วก็ สามหกฟังอีกครั้งสามศูนย์ สามแปด แปดศูนย์ แล้วก็สามหกครับอืม ขออนุญาตนะครับทานข้าวเสียมารยาทนิดนึงซุปบะหมี่ครับเจ็บท้องครับ สามตัวมีสามศูนย์แปด กับสามศูนย์หกครับ สามศูนย์แปดกับสามศูนย์หกครับเม็ดเดียวสามศูนย์ศูนย์สามเด้อ อืม ไม่กินข้าวน้ำกันพี่น้อง แซ่บท้องไง อืม ซุปบะหมี่ แก้ว อืม ไว้เจอกันใหม่นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะ มี ลูกน้องเฝ้าด้วย น้องหลาม น้องหลาม น้องการ์ตูน น้องนูหลิง ก็ยินดีด้วยกับรัฐบาลไทยนะครับ อาจจะเสียมารยาทนะวันนี้ หิวข้าวครับ ถ้าไม่อัดไปกินไปไม่มีเวลาเลย เนาะ ไอ้กวง ไปแล้วครับสวัสดีครับ